สวัสดีค่ะ วันนี้จ๊ะจ๋าจะมาแนะนำรถคีบนะคะ คันนี้ 145 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ 10 ล้อ ออเดอร์จากต่างประเทศเลยนะคะ เป็นระบบเกียร์ torque พวงมาลัยโรเตอร์ ขับขี่คล่องตัวเบาสบายค่ะ แล้วความแข็งแรงจากคันหน้าหลัง 10 ล้อค่ะ หมดกังวลเรื่องจอดซ่อมไปได้เลยนะคะ และถ้าพูดถึงคุณภาพก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ อุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าถามถึงอะไหล่ก็มีพร้อมส่งไม่ต้องรอค่ะ แล้ววันนี้เฮียจะมาทดสอบระบบเครื่องยนต์เองเลยนะคะ เพื่อจะให้ลูกค้ามั่นใจ เฮียใส่ใจตรวจเช็คเองทุกระบบจริงๆค่ะ เดี๋ยววันนี้มาฟังเสียงเครื่องยนต์10ล้อกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเสียงเครื่องยนต์10ล้อ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถคีบ ขอแนะนำเป็นรถคีบของช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรีเท่านั้นค่ะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์จำกัด 209 หมู่ 9 ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 098-250-0045 จ๊ะจ๋าค่ะ